สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับเรากันอีกแล้วนะคะใน Channel Mewwy Anytime นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รับคำท้านะคะ จากช่อง F underscore B Channel น่าจะใช่นะคะ เท่าที่จะไม่ผิด โอเค วันนี้ก็จะมา เอ่อรับคำท้าเพลง P P A P นะคะ นี่อันนี้นี่เองนะ โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าจะมีท้าต่อดีหรือเปล่าหรือว่าไม่มีนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกัน รอโหลดแป๊บ
P P A P. I have a pen. I have an apple.
I have
Uh, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Uh, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Uh, pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
โอเคค่ะ ก็ขอท้าต่อทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย